ยวบ่อยนะอามนะเจ้าเป็นโรคซึมเศร้ามันสิข้าวนั่นข้าวนี่อยู่นี่เด้เข้าใจไหมสวัสดีค่ะน้องอาม
ครับ
เลิกงานแล้วกัน
คืนนี้ก็คลิปก็มีคนให้กำลังใจผมหลายคือกันบอกอาร์มสู้ๆนะผมก็
เออ เออนั่นล่ะดีแล้วล่ะ
มีกำลังใจขึ้นมาว่าเอออดทนไป
เมื่อคืนนี้ก็โดน
เอ้าเอออีหยังเจ้าถึกอีหยังอ่ะกระแสอีหยังอ่ะ
เขาบอกว่าโต้งพูดมากพี่
อืม
แต่ อันที่จริงโต้งเป็นคนพูดไม่เก่ง
สวัสดีค่ะช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะมาเบิ้งค่ะ อันนี้แดดออกนะคะ แล้วก็ดูฝั่งนั้นนะคะ ฝั่งนั้นนะคะ โอ้โห มืดฝ่าหัวดินมา โอ้โห เดี๋ยวค่ะ ดูดิดูดิเนี่ยน่ากลัวไหมวะ ฟ้าฟ้า ฟ้าทำไมน่ากลัวขนาดนี้คะ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
โอ้ยดีใจน้ำเด้อค่ะได้ติ๊บนั่นเมื่อนั้น
ครับผม
โอ้ยคือเก่งแท้
ได้ทิป 1,000 บาทครับผม
ติ๊บเท่าไหร่นะ
1,000 บาท
1,000 บาทสุดยอดเลยค่ะที่หนึ่งเลยเปล่าคะ
ครับผม
เอ้าคือไว้ก็มู
ก็มัน
อายุหลายก็มูเยอะแต่ไว้ก็มู
ครับผมมันถนัดเรื่องนี้ครับ ถนัดเรื่องวิ่งไอ้เรื่องวิ่งนี่ไว
เพราะว่า ขนาดวิ่งค่ะ
ครับผม
พี่แล้วเป็นคนตัวเล็กด้วยค่ะแต่ว่าไว้ก็มูค่ะ
ครับ ครับผม
ได้ติปน้ำแล้วตอนเย็นนี่จะไปลอยกระทงอยู่ป่ะคะ
คือสิบ่ได้ไปหรอกครับ
บ้านอาจารย์เพิ่นมีหมอลำเนี่ย
อ๋อ
บ้านอาจารย์บ้านละเวเนี่ยค่ะเลยไปอีกประมาณ4-5 โลอ่ะเขามีหมอลำ
แล้วแต่ลูกพี่ครับ
อะ
แต่เพิ่นพาไปก็ไปนะครับ
อ๋อถ้าทีมงานเพิ่นพาไปก็ไปเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ไปน้องเฟิร์นกับว่าสิไปด้วยกันมันมีหมอลำแล้วก็มีประกวดนางนพมาศอย่างอยู่บ้านอาจารย์นะคะเขาจัดใหญ่อยู่
อ๋อ ครับผม ครับ
จ้ะ มื้อนี้นักท่องเที่ยวหลายบ่คะ
ก็หลายหลายครับหลาย
ดินนั่นเข้าไปในอุบลไปเบิ้งน้องฟิล์ม
อ๋อครับ
น้องฟิล์มจะประกวดไอเนี่ยนางงาม
เออ
ค่ะนี่แหละค่ะมาให้เบิ้งพี่แอดจะไม่มีคู่ลอยกระทงนะคะใครจะไปเป็นคู่ก็สมัครได้เลย
ยังครับ ยังโสดครับผม
ยังโสดค่ะ
ครับผมยังโสดครับ
ME4 ค่ะ ME4 อย่าลืมแชร์เด้อ
ครับ
<laughs> โอเคค่ะคนอื่นไปใส่บทคะเนี่ย อ้าวสวัสดีค่ะ ME2 สวัสดีค่ะพี่โอเล่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันได้ที่เท่าใดก็เจ้าเมื่อนั้น
นะครับวันนั้นได้ที่สามครับแข่งใช่ไหมครับ
ที่ ใช่ค่ะ
ได้ที่สามครับ
เอ้าเป็นอย่างคนเนี่ยเขา
เออ หนึ่งมอนสองผมสามครับ
อืม
ม่อนได้สองอันดับสอง
ครับ อันดับสอง
อ๋อพี่เล่สามได้เงินกี่บาทอันดับสาม
ครับ 100 บาทครับ
อ๋อ100 บาท
100 บาท
อันดับหนึ่ง300
300
ผมพูดผิด
เอา300เอาแล้ว 1,000อ่ะ
นี่สามร้อย มอนที่สอง200ที่สาม 100 บาท
อ๋อ เอาแล้ว1,000ค่าอะไรอ่ะ
FC เขาฝากมา
อ๋อ FC ฝากมาให้ส่วนที่หนึ่งคือได้300เอาพี่โอเล่ได้100นะคะ
ครับ100
แล้วตอนเย็นที่ไปลอยกระทงใสเนี่ย ไปลอยไหม
ยัง ไม่มีคู่ไม่มีคู่ลอยเลยครับ
แสดงว่าบ้าน ME โสดทุกคนแมันบ่เนี่ย
ใช่ครับ
อ้าวคือมีแต่ผู้บ่าวโสดเนาะบ้านเนี่ยมีแต่ผู้บ่าวโสดแต่ว่าที่นี่มีสาวโสดอยู่นะคนนึงชัดเจนเลย
<laughs> ต่อสมหมดเลยครับ นะครับ
เอมมี่
ผมเนี่ย
โอ้โอ้ my god
โอ้ my god
เอมมี่โสดแล้วก็มีหมอลำควงเอมมี่ไปได้นะ เอมมี่ก็เหงาเหงาอยู่เหมือนกันเนี่ยเอมมี่ <laughs> เอาไปพักกันไปใส่เบิร์ดคะเนี่ยแต่ละคน
อยู่นู่นครับอยู่ร้านโชห่วยกันครับอาร์มกับ
อ๋อ แต่ลิน
อาร์มโต้งไดมอนด์ครับอยู่นู่น
อาจจะตามไปถ่ายก่อนเมื่อกี้ลินเห็นไดมอนด์เขาเอาขยะไปทิ้ง
อ่าใช่ครับเก็บขยะกัน
เอาขยะไปทิ้งเมื่อกี้ค่ะ มีแต่คนขยันเนาะค่ะนี่นะคะฝากด้วยนะคะ M4 และ M2 โสดเด้อค่ะเมื่อแลงก็ไม่มีคู่ไปลอยกระทง
ครับ
ฝ้าวทักมาสิสวนกับสวนใหญ่ถ่าโดน <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวลินไปตามหาน้องๆกันค่ะน้องมอนสวัสดีครับเมื่อกี้เห็นแวบๆเอาขยะไปทิ้ง
ครับผมเอาขยะ ยามแลงครับเก็บขยะแล้วก็มัดแล้วก็
อ๋อขยะก็จะเยอะหน่อยนะคะเสาร์อาทิตย์เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะนักท่องเที่ยวหลาย
ครับคนหลายครับ
เมื่อกี้ยังแดดอยู่เลย
เสาร์อาทิตย์ มื้อนี้แดดแล้วก็ฝนตกเที่ยหนึ่งแล้วแล้วก็แดดอีกแล้วก็ฝนตกอีก
สองฤดูนะวันนี้ <laughs> แต่ตอนนี้ฟ้าฮ้องอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ลิ้นก็จะมา ฝ้าวทายฝ้าวเมือเพราะว่าฟ้าฮ้องไปลอยกระทงมาเมื่อแล้ว
ไปบ่มีบ่ทันได้มีคนสวนเลยครับ
อันเอมมี่สวนอยู่เมื่อกี้เนี่ยบอกให้พี่สวนอยู่
บ่ โอ้เดี๋ยวนี้คิวคือสิหลายแท้
พี่เอมมี่อะค่ะ แมนยู <laughs>
โอ้ยพลาดแล้ว
เอมมี่คิ้วยาวเลยค่ะผู้สาวเบาสวนหลาย
อืม โต้งกับจอง
ต้องกระจองกันว่าสวัสดีค่ะต้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
อ๋อไปลอยกระทงหรือเปล่าที่หลังบ้านเราก็มีสระนี่นะนี่
ไม่มีกระทงครับ
บ้านอาจารย์ เลยไปนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านระเวแล้วก็บ้านอาจารย์
อ๋อครับ
ถ้ายังไม่มีกระทงก็ชวนเอมมี่ตัดกระทงตัดใบตองแล้วก็ทำลอยกันตรงนี้ได้เลย
ครับผมพี่ <laughs>
<laughs> แต่ว่าบ้านอาจารย์น่ะเขามีประกวดมีไอ้นี่ทุกปีมีหมอลำ
อืม
เลยไปเนี่ย4-5 โล
มีหมอลำพร้อมบ่ครับ
มันมีหมอลำมีหมอลำ
โอ้
พักกันไปบ่นี่พักกันโสดบ่เนี่ยพวกเจ้าโสดกันทุกคนใช่ไหมเนี่ย
อัน โสดครับสนิทโสดสนิทแบบสุจริต
บ่เสือบ่เสือบ่เสือพักกันพกโทรศัพท์นี่ค่ะเล่นโทรศัพท์เนี่ยมัน
โสดสนิทแบบธรรมชาติ โสดสนิทแล้วไม่ต้องอาละวาด
โอ้ยแต่ว่ามันฝนตก
ครับ
เซ็งเซ็งเนาะ คนอื่นไปใส่บทนี่ ไปไหนกันหมด
ครับเฮ็ดงานยังบ่แล้วมั้ง
อ๋อเออทัดเดินดงนี่ไม่ค่อยได้เข้าอันนี้เลยทัดนี่ขยันมากนะคะ
ครับครับ
ทั
ขายอาหารบ่ทันได้แล้วครับ
ดกระแทบที่ไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ
เพราะว่าเป็นคนสุดท้ายเก็บขยะกวาดขยะ
อ๋อ
แบบ
แล้วเก็บกวาดขยะเนาะค่ะน้องทัด
ไปอยู่นั่นก็คอยเก็บกวาดขยะให้เขาเพราะว่าเขามีแต่ผู้หญิงครับ
อ๋อค่ะบ่ที่หาทัดบ่เจอย้อนอย่างฮู้บ่ทัดเขาใส่เสื้อฟาร์มสเตย์ก็เลยกลมกลืน แล้วเราก็เลยกลมกลืนกับทีมงาน อ่ะ เอามาให้เบิ้งค่ะว่าบรรยากาศเอาที่ให้เบิ้งเด้อลิ้นก็บ่อยากกวนน้องเขาหลายดอกค่ะมันเป็นเวลาพัก เวลาเลิกงานก็มาแอบถ่ายว่าบ้าน ME อยู่ยังไงฝาก ME 5ใช่ไหม แม่นบอกเจ้า
เก็บ
ME 5เนาะ
เป็นอยู่ โอ้ยน่ะ
ME 6นะคะ
เขาเซาบวชแล้วเขาแจกรางวัลแล้ว
เอ้า เขา
เขาจ่ายเงินแล้วเรียบร้อยแล้ว
โหวตแล้วเหรอ เอาแต่อยากบาทจะแต่อยากบาท
บ่ได้ <chuckles>
เอา ช่องพี่ที่ให้อยู่
อ๋อ
โหวตมาสำหรับช่องเจลินเจลินจะให้เอ
อ๋อ
ง
โอ้
เอาขอคะแนนโหวตมา
เรื่องหยัง เรื่องขยันบ่
เอานี่ละบ่ขยันหรือว่าถืกใจมากไผไผรอที่สุดกระโบดมาจากโบสถ์ไผกระโบด
เออ อ๋อ ครับ ๆ ถ้าเรื่องขยันนี่สู้ไผบ่ได้แน่นอนล่ะผม <laughs>
พี่คือกันพี่คือกัน
แต่ว่าคันเรื่องกวนตีนนี่บ่มีไผสู้ผมแน่นอนครับ <chuckles>
<laughs> อย่าลืมนะคะ M6 นะคะ M6 M6 อ่ะเอโต้มา
M6 ครับ
ครับผม
มีอะไรจะนำเสนอคิดว่าตัวเองเด่นดังตรงไหนที่จะให้คนอื่นมาโหวตเนี่ย
โอ้ผม ไม่เด่นไม่ดังหรอกพี่ เมื่อคืนนี้ก็โดน
เอาเอออีหยังเจ้าถึกอีหยังอ่ะกระแสอีหยังอ่ะ
เขาบอกว่าโต้งพูดมากพี่
อืม
แต่ อันที่จริงโต้งเป็นคนพูดไม่เก่งซะด้วยซ้ำพี่ แต่ มีพี่บอกว่าโต้งพูดเยอะๆหน่อย โต้งพูดเก่งๆหน่อย
อืม
ก็เหมือนเขาเอาหัวโขนมาให้ผมใส่ ผมก็ต้องใส่ ผมก็ต้องพูดมาก
อืม
ผมก็ต้อง
FC แต่ละคนเนาะก็บ่คือกัน
ครับ
พี่ก็ถือว่าให้กันเจลินมายุ่งวุ่นวายอิหยังกับเขาเจลินมันคือเกาะกระแสคนอื่นแท้จังซี้นะบางเทื่อพี่ก็บางคนก็บอกว่าเจลินถ่ายน้องๆบ่อยๆหน่อยบ้าน ME บ่อยๆจังซี้นะ
ใช่ครับพี่
เออมันเลยกลาย
โต้งก็อยากจะให้พี่ลินมาถ่าย บ้าน ME ของเรานะพี่
เออพี่ก็อยากถ่ายอยู่แต่พี่ก็ มันเวลาทำงานบางครั้งมันก็บ่กล้ามา
ครับ
อืมอันนี้ค่ะ ME 7นะคะฝากน้องโต้งด้วย
ครับผม ME 7ครับ โต้งขาล็อกครับผม
ค่ะ ME 1น้องเบลกลับบ้านแล้วเด้อค่ะเด้อกลับบ้านแล้วแล้วก็เหลือ
ครับ
ME 5น้องทัดเดินดง
ครับ
โอ้ยเอาซ้ำนี่เด้อค่ะได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่ลิ้นย่านลิ้นย่าน สาบานกับเสียผู้ไว้หลายอยู่จ้ะแก <laughs> เอาค่ะบ่อยนะอามนะเจ้าเป็นโรคซึมเศร้ามันสิข่าวนั่นข่าวนี่อยู่นี่เด้เข้าใจไหมสวัสดีค่ะน้องอาม
ครับ
เลิกงานแล้วก็คือมาทอดสายตามองดูป่าผักบุ้งแล้วก็ป่า <laughs> ป่าผักบุ้งแล้วก็ป่าข้าวแล้วก็ทุ่งนาแลนด์มาร์ควิวนี้สวยเป็นไงคะช่วงนี้ขยันขันแข็งมากเลย
อืมก็เหมือนเดิมครับเหมือนตอนบ่กินเหล้าล่ะครับตอนบ่กินเหล้าคือเฮ็ดแนวใดเราก็เฮ็ดแนวนั้น
อ๋อ อ๋อ
แต่ตอนกินเหล้าจะเพี้ยนไปจัก3-4มื้อก็เซาได้ไวเพราะว่าเราบ่ได้กินติดต่อคือเที่ยแรก เราแบบเราแย่มาแต่เที่ยสองนี่เรากินแค่4-5มื้อไงมันก็เลย
พี่จะบอกให้อามกินเหล้าแล้วคือไผฮู้ปะเหมือนพ่อพี่มากอาจจะว่าขายพ่อเจ้าของเด้อเป็นจังซี่ละ
คือผู้ใด ครับ
อุกอังใจทุกข์ใจนำเพราะว่าเราบอกบ่ฟังบอกบ่ได้
อืม
เป็นคนละคนเลยอะหน้ามือเป็นหลังมือเลยกับพ่อแต่ว่าตอนนี้เราเลิกแล้ว เราเลิกแล้วแต่ถ้าสมมติว่าอามรู้ตัวว่าเออเขากินเหล้าแล้วเขาเพี้ยนไปก็ต้องลดอะนะมันจะเป็นคนดีกับเจ้าอะล่ะ
บ่ลดก็เซาไปก่อนครับเซายาวๆไปเลยครับ
เออ เออดีแล้วล่ะ
บ่กินนะครับ
ตอนนี้เป็นคนดังแล้วเฮ็ดอีหยังมันก็มันสิมีดราม่าหลายอย่างอะค่ะ
แม่นครับแต่เมื่อคืนนี้ก็คลิปก็มีคนให้กำลังใจผมหลายคือกันบอกอาร์มสู้ๆนะผมก็
ก็ เออ เออนั่นล่ะดีแล้วล่ะ
มีกำลังใจขึ้นมาว่าเอออดทนไป
อืม
มันต้องผ่านไปได้เนาะอุปสรรคเนาะคือฝนตกเนี่ย
อา
จั่งใดมันก็เซาตกบ่ได้ตกซุมื้อทุกเว็นแม่นบ่ล่ะ
เออเนี่ยค่ะ
มันสิตกเป็นเดือนบ่ฝน แม่นบ่ครับ
ค่ะคำคมคำคมจากน้องอาร์ม
ผมถาม FC ของ เจ๊หลินนะครับ
ค่ะ
ฝนตกจั่งใดมันก็เซา มื้อนี้มันบ่เซามื้ออื่นมันก็เซา
ค่ะ
มื้ออื่นบ่เซามื้อฮื้นก็ยังมีครับ
แม่นฉะนั้นก็
ก็ฟ้ามืดก็คงบ่โดนครับ
ค่ะ
ครับ
<laughs> ทุกคนให้กำลังใจอาร์มเด้อ
ครับจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ว่าให้ผมมา ผมขอขอบคุณหลายๆ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็บ่มีหยังสิให้ดอก ผมก็จะเฮ็ดตัวดี ประพฤติตัวดีอยู่หม้องนี้
ค่ะ
เฮ็ดให้มันดีที่สุด เฮ็ดตามหน้าที่เรา เราได้มอบหมายมื้อนี้เฮ็ดจั่งใดเราก็สิเฮ็ดจั่งนั้นครับ
ค่ะ
ครับ เรื่องเหล้านี่ตัดไปเลยครับบ่ต้องเว้าถึงผมเพราะว่าผมบ่กิน
เอาสุดยอดเลยสุดยอดเลยค่ะ
ผมเซาคือเซาครับ
เยี่ยมมากเพราะว่าจังไหนก็ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วแล้วก็เป็นคน
แม่นครับ
ดังแล้วมีคนรู้จักแบบเยอะมากอ่ะคลิปแต่ละคลิปนี่บ่ต่ำก็4-5 แสนที่ไอ้จอนนี่ลงอ่ะ
ครับ
บ่รวมทั้งช่องอีกนะบ่รวมของเครือข่ายของช่องอีก
ครับ
แต่คนให้กำลังใจก็หลายว่าเป็นหยังก็สู้ต่อไปนะคะ
ครับ ก็สู้ครับ
ค่ะลิ้นให้น้องอาร์มพักเด้อ
จั่งใด ครับ
ให้เราพักเพราะว่าเราเลิกงานมา
มื้อนี้ก็เมื่อยแรงครับโบกรถเบิดมื้อครับ มื้อนี้ก็
เอาหมวกหาอย่างใส่
ไปช่วย ครับ หาหมวกหาหยังใส่แว่นตงแว่นตาปิดหน้าปิดตาบ่เห็นหน้าผมดอกครับ
ได้โอ้รอคือเก่าละเขาเลียวเห็นเขาก็รู้แล้วว่าน้องอาร์ม
จั่งใด ผม บ่แม่นหรอกผมบ่หล่อดอกครับ แต่ผม
<laughs>
จิตใจดีครับ
เออค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ยิ่งบ่กินเหล้านี่ยิ่งดีหลายครับ
โอ้สุดยอดเลยค่ะทีมงานแต่ละคนเอาพี่เป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยแล้วก็ FC ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้น้องอาร์มค่ะเอาฝนตกแล้ว
ครับ ครับ ครับ
จะให้น้องอาร์มทอดสายตาดูนะคะแต่อย่าคิดมากนะอย่าคิดมากนะเดี๋ยวจะเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้เด้
ครับ โรคซึมเศร้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเดะครับ
สวัสดี <laughs> โอเคค่ะโอเคค่ะ
มีรับรองก็ได้ครับ ครับสวัสดีครับ
จ้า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 บ่กวนน้องอาร์มแล้วค่ะน้องอาร์มพักผ่อนจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ด้วยนะคะนี่ก็ภารกิจของบ้าน ME ค่ะน้องๆหลังเลิกงานลิงก็แวะมาทักทายค่ะ ค่ะแต่อย่าลืมนะคะโหวตเข้ามาแล้วก็ช่องน้องโต้งค่ะร้องช่องม่อน YW ช่องพัดเดินดง
ครับ
โอเล่ Channel นะคะแล้วก็ทีมงานในเครือข่ายไอจอนนี่มิวสิกทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องเลยนะคะขอให้ลอยกระทงด้วยอะไรอ่ะ ด้วยผู้บ่าวผู้สาวมีความสุขหลายๆแล้วกันอุ้ยฟ้าแค่นี้เด้อ <laughs> สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายับายค่ะ
สวัสดีคร บ